ใหม่นะครับ นี่นะครับว่าวอินทรีเล็กครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะขนาด 1 เมตรนะครับ นี่ครับ อันนี้คือว่าวปลาคาร์ฟนะครับแหมดูนะครับ ดูเล่นลมครับว่าวปลาคาร์ฟของผมนะครับ ดูนี่ฮะตามมาด้วยว่าวปลาวาฬนะครับโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ ยาว 3 เมตรนะครับ โอ้โห ยอดครับว่าวอินทรีเล็กก็มีนะครับแหมอันนี้บินกันว่อนเลยนะฮะเด็กๆนี่ชอบนะครับแหมนะครับแหงนดูกันเต็มเลยนะครับ นี่นะครับว่าวอินทรีเล่นลมอย่างนี้ครับว่าวปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟนี่เล่นลมสวยครับ ปลาคาร์ฟนี่ยาว1 เมตรนะครับ เมตร 40นะครับ ดูว่าวปลาวาฬผมเนี่ยโอ้โหเล่นลมกันอย่างโอ้โหสนุกสนานเลย ว่าวผีเสื้อครับตัวเล็กนี่ครับผมโอ้โหมีหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้นำเข้ามานะฮะสนใจนะครับมาที่ร้าน 20 บาทนะครับ VIP นะครับ มีร่ม ว่าวนกอินทรีไล่นกนี่โอ้โหกำลังนี้เป็นที่นิยมกันเลยครับช่วงนี้กำลังทำนานะครับ ดูครับมีสีสวยๆมากมายนะครับ ติดต่อได้เลยครับที่นี่ครับแหม ดูนะฮะ เล่นชนิดแบบโอ้โหติดเสาไฟฟ้าเลยนะครับพี่น้อง ว่าปลาวาฬนะครับ เด็กชอบครับ ขายไปหลายตัวแล้วครับวันนี้โอ้โห มันปลาวาฬยังไงครับดูท้องมันก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะ นี่เลยครับ ต้องดูข้างๆนะครับ ดูข้างหลังนะครับว่าปลาวาฬนะครับ
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดขายนะครับ นี่นะโอ้ว่าวปลาวาฬครับว่าวปลาวาฬ บินสวยครับ เด็กชอบครับ